สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องมาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องโอ้ยเมื่อคืนเนี่ย มาแบบฟ้าถล่มดินทลายเลยครับ เช้านี้เคยดีพาพี่พาน้องไปเบิ้งหลังบรรยากาศที่ฝนตกเดี๋ยวนี้ก็ยังดิ้นไปปล่อยอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งทงไห้ทงหน้ากันครับว่าฝน อ่ามาหลายขนาดไหนพี่น้อง หลังจาก ตั้งตารอคอย นำฝนมาตั้งนานพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่ครับเคยก็สิเฮ็ดในเฮ็ดหน้าเราปีนี้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพูด น้ำหงน้ำขังเลยครับ นี่พี่น้องทั้งนี้ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าหกโมง ของวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่งทั้งผลครับ น้ำเริ่มท่วมทุ่งแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่เสียงอึงเสียงกบห้องละงมละงามเลยพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าลงมา อ่า จับมาซองนะครับเนาะเพราะว่าฟ้าแตกฟ้าร้องพี่น้อง นะครับ มันบรรยากาศเช้านี่ก็ ลมเย็นๆวีวีว่อยๆพี่น้อง พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่า แปลงปลูกอ้อยของไอ้เขยนะครับเนาะ อ้อยขั้นน้ำพี่น้อง ว่าหลังจากได้รับน้ำฝนนะ สิ เป็นอย่างไรครับ โอ้พี่น้อง หน้าเขยเป็นหน้าลุ่มหน้าดอนพี่น้อง ฝนตก ถ่ายมาแรงๆเนี่ยแป๊บเดียวก็น้ำขังนะครับ อย่างปีที่แล้วนี่ท่วมสี่รอบพี่น้องเฮ็ดหน้า ครับพี่น้อง อ้อยขันน้ำสุพรรณบุรีหาศูนย์ของไอ้เขยครับ ได้ได้น้ำฝนนะพี่น้อง หลังจากที่ บ่มีน้ำฝนมาชะโลมนานแล้วครับ นั่นพี่น้องเห็นไหมบางจุดนี่ครับบางจุดที่บ่ได้น้ำนี่ก็ เหลืองแห้งเหี่ยวพี่น้องนี่ แต่ว่าหลังจากนี้ไป บ่เกินสัปดาห์หนึ่งก็จะฟื้นตัวเขียวคือเก่าแล้วครับ อ่ะพี่น้องไปเบิ้งมันสำปะหลังครับที่ลงเหลืออยู่ หลังจากที่ ยืน แห้งเหี่ยวตาย เหลือกับว่าหลายดอกพี่น้อง เนี่ยแม้แต่ต้นมะพร้าวพี่น้อง ต้นมะพร้าวก็ยังยืนต้นเหี่ยวแห้งแห้งเกือบตายแล้วพี่น้องนี่ครับเนี่ย นี่ครับมันสำปะหลัง เนี่ยเหลือคู่เราบ่เยอะดอกพี่น้องขึ้นไปหันกันตรงนั้นก็ตาย นี่ครับ ครับ พี่น้อง ก็ เคยก็ดีใจครับ ที่ฝนตก มาครั้งนี้นะครับเนาะเห็นให้พืชผัก อ่าการพืชการเกษตร แล้วก็ที่ให้ที่น่าชุ่มชื่นขึ้นพี่น้อง คลิปนี้เคยก็ฝากไว้สักนี้แล้วพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกท่านที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้เคยครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ